อาจารย์ครับ เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์ยิ้มน่ารักอ่ะ
เออ
君の虜になってしまえばきっと。
หาเรื่องโดนด่านะ เอายัง
เอาเลยครับอาจารย์
กี่คนแล้ว
ตอนนี้ใน TikTok หมื่นแปดครับอาจารย์
YouTube พันห้า
TikTok หมื่นแปด อันนี้คืออะไรพี่
ปฏิทิน
ไม่ได้กิน
เอาวันนี้วันนี้วันอะไรวะวันนี้วันพุธที่เก้า ตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วันพุธ ที่เก้าตุลาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ด
อาจารย์มีตำรวจมาที่บ้านเลยแล้ว
สวัสดีกลุ่มคนตื่นธรรมทุกท่านจ้าสวัสดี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 จ้าเขามาประจำมารวบ
สวัสดีครับพี่ อะไร
มารวบทีมงานหรือเปล่าคนไหนหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีพี่ไลฟ์อยู่พี่เขาออกเลยพี่
อ๋อ อ๋อสาธุสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสอนอหนองจอก อ๋ออ๋อ อ๋อ ดีดี เดี๋ยวขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง
เอาเลยครับ
ไม่นาน อันนี้กี้ถามอะไรว่าไปสองหมื่นคน
อามาสองหมื่นคนนะครับมีคำถามอะไรอยากถามอาจารย์นะครับนี่อาจารย์เขาจดมาแล้วนรกกับสวรรค์มีจริงไหมอาจารย์
ก็มีอะนะ มีมีจริงอยากไปไหมล่ะ ปัญหาไม่ได้มีจริงหรือมีจริงปัญหาคือมึงจะได้ไปหรือไม่ได้ไปแต่กูว่าน่าจะได้ไปมากกว่าไม่ไปอะนะ
อืม อ่า ได้ไปนรกหรือได้ไปสวรรค์
เออ กูว่าน่าจะไปนรกกันนะเออนรกส่งมาเกิดแกก็ต้องกลับไปที่เกิดที่เดิม
นี่
เออ
อาจารย์นะผมเป็นคนกลัวไก่เนี่ยมันถือว่าเป็นกรรมของผมไหมครับกลัวไก่
อันนี้เป็นด้วยความกลัวของมึงเองมึงมโนเพ้อพบไปเองปรุงแต่งเองกลัวไก่คนหาอะไรกลัวไก่
อืม เออ
แล้วกินไก่ไหม
กินไก่ทอดครับ
อ๋อกินไก่ทอดแต่กลัวไก่
ถ้าไก่ต้มไม่กินครับอาจารย์ไก่ทอดกิน
อ๋อแล้วไก่เป็นๆอ่ะ
กลัวเลยอันนี้ไม่ได้เลยนะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
เอออันนั้นกลัวเลย
เอออันนี้น่าจะเป็นความปัญญาอ่อนของตัวเองอะนะ
มีวิธีแก้ไหมครับอาจารย์คนกลัวไก่เนี่ยมีวิธีแก้ไหมครับ
อ่ะมึงกลัวผีมึงทำยังไง
โอ้โหผมเคยท้าผีนะอาจารย์
อ่า
เคยเคยท้าผีนะ
อ่า
มาเลยเดี๋ยวจัดให้สักทีหนึ่ง
อ่า
อ่า
อ่ะมึงกลัวไก่ทำไง
ไม่กล้าท้ามันมา
<laughs> เอาก็ทำแบบเดียวกันกับที่มึงท้าผีเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ไม่ไหวสิอาจารย์กลัวสิกลัวสิ
<laughs> เออ
อาจารย์แล้วจริงไหมว่าจะเกิดว่าผมทำดีในชาติเนี้ยชาติหน้า ผมก็จะเกิดเป็นคนที่แบบว่าพร้อมทุกอย่างอีกทีหนึ่งจริงไหม
ใช่การกระทำทางกายวาจาใจไงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ชาติหน้าหรือภพหน้าของเราเนี่ยมีความเจริญหรือไม่เจริญ
อืม
ตัวนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยสำคัญสูงสุด
ครับ
เพราะฉะนั้นการกระทำเรา
อืม
ตัวสำคัญที่สุด อืม
เมื่อกี้ผมดูอยู่เขาบอกว่าอายุยี่สิบห้าเบญจเพสจริงไหมคะอาจารย์
เบญจเพสจะมีจริงหาอะไรมันเพ้อเจ้อ
อืม
พวกมึงถ้ามันมีเบญจเพสจริงพวกมึงจะมีชีวิตรอดเกินยี่สิบห้าได้แล้วก็ตายหากันหมดแล้วสิใช่ป่ะมึงบอกไม่มีอุบัติเหตุอุบัติภัยตอนอายุยี่สิบห้าอะไรมึงผ่านยี่สิบห้ากันมาทั้งหมดเนี่ยนั่งแหกตาดูกันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็รอดกันมาได้แล้วมันจะมีอะไรปีชงไม่มีมีแต่ปีปัญญาอ่อนพระเจ้าบอกว่าวันเดือนปีคืนเนี่ยไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต
อ่า อืม
มีแต่สติสัมปชัญญะถ้าในปีนั้นมึงใช้สติในการดำรงชีวิตมึงก็รอด
อืม
ไม่มีผลเรื่องปีคืนเนี่ยปีชงปีแชงไม่มีไม่ต้องไปแก้
เอาแสดงว่าปีชงไม่มีจริงเหรอ
ไม่มี ปีชงคืออะไรอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมถ้าปีชงไม่มีจริงแล้วทำไมคนถึงต้องไปแก้แก้ชงแก้ดวงแก้อะไรเงี้ยอาจารย์
อ่ะแล้วมึงไปแก้กันทำไมอ่ะ
เขาบอกดูทักไอ้จ้า
อ่ะแล้วมึงไปเชื่อเขาทำไมหมอดูทัก
อ่า
ก็นั่นแหละปัญหาที่พวกมึงไปชอบดูดวงกันไงมึงไปให้หมอดูทักอย่างนั้นหมอดูทักอย่างนี้
อืม
ถ้าพูดแบบง่ายๆนะหมอดูเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ
อ่า
เออมึงไปฟังเขาทำไมไม่ต้องไปฟังเสียเวลามันมีแต่ความเชื่อผิดเป็นความเห็นผิดมึงเอาเงินไปปัดตัวไปแก้ตัวแล้วหวังว่าชีวิตมึงจะดี
ครับ
ชีวิตจะร่ำรวยชีวิตปีนั้นจะประสบความสำเร็จการงานการเงินจะคล่องตัว ก่อนมึงคล่องตรงเสียตังค์แล้วน่ะ
อืม
เสียตังค์ปัดตัวเสียตังค์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสุดท้ายมีอะไรดีขึ้นไหม ไม่มีเหมือนเดิมมึงแก้มากี่ปีแล้วปีชง
อ่า
ดีขึ้นยัง
ยังครับอาจารย์
เออแล้วมึงไปแก้ทำไมอ่ะ
เอาอาจารย์ปีชงไม่มีปีโป้มีไหมปีโป้
ปีโป้มีกูแดกทุกวันอะนะ เออ
<laughs> อาจารย์แล้วผมเนี่ยห้ามตัด จริงไหมวันพุธห้ามตัดผมเลย
อืม ใครห้ามอ่ะ กูก็เห็นเออแล้วมึงเชื่อทำไมล่ะก็อย่างอีกกลับไปอีกแบบเดิมอ่ะกูโกนหัวทุกวันกูยังไม่เป็นไรเลย
ความเชื่อ อืม
โกนละตายไหมตัดละตายไหมแล้วร้านตัดผมในห้างกูก็เห็นว่าเปิดวันพุธกันนี่แล้วมึงไม่ตัดไปเป็นอะไรแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อ่า ครับ อ่า
มีแต่ปัญญาอ่อนห้ามตัดผมวันพุธมึงเชื่อมึงก็เชื่อไปแล้วแต่มึงเถอะ
อืม
เออมึงจะตัดวันไหนก็ตัดไปเถอะไม่เป็นอะไรหรอกกระบาลมึงอ่ะใครเป็นคนจ่ายตังค่าตัดผมแล้วก็มึงไม่ใช่เหรออ่ะแล้วใครจะมาวุ่นวายกับชีวิตมึงได้อยากจะตัดก็ตัดไม่มีผล
อ่า
ตัดเลย
อาจารย์ผมขอถามอาจารย์อีกอย่างหนึ่งอาจารย์อย่าโกรธผมนะครับที่ผมขอถามได้ไหม ผมมาเป็นคนติดอ่างครับอาจารย์
อืม
ทำไงให้หายติดอ่าง
มึงติดอ่างไหน
ติดอ่างคือพูด พูดติดอ่างพูดตะกุกตะกัก
อ๋อ
พูดติดอ่างอาจารย์ทำไงให้หายติดอ่าง
มึงมุดอย่างเดียวเลยใช่ไหมเลยตะกิดตะกักอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ติดอ่างคือคนพูดติดอ่างคือพ่อผมติดอ่างอาจารย์
อ๋อ
แล้วเวลาผมพูดอ่ะผมก็จะติดอ่างทำยังไงให้หายติดอ่าง
มึง มึงก็ต้องพูดช้าลงสิ
อ่า
มันพูดตะกุกตะกักเพราะพูดเร็วเกินไปกว่าสมองมันคิดไงมันก็เลยพูดติดติดขัดขัด
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นสภาวะของโรคภัยไข้เจ็บก็ไปรักษาถ้ารักษาไม่ได้ก็ยอมรับสภาพไปตามความเป็นจริง
อืม
แค่นั้นเลย ไม่ต้องคิดเยอะ
จตุรงค์ จตุรงค์โพธารามเนี่ยเคยบอกผมบอกว่าให้กินอวัยวะเพศหมู แล้วจะหายติดอ่าง
ใครวะ
จริงไหมอาจารย์ลุงลงลุงลงลุงลง
อ๋ออ๋ออ่าอ่า
บอกว่าให้ผมกินอวัยวะเพศหมู
อ่า
แล้วผมจะหายติดอ่างอาจารย์ว่าจริงไหม
จะจริงอะไรลองกินดูสิ มึงก็ลองแดกดูก่อนจะได้รู้ไงว่าติดเอาไม่ติดถ้าไม่ติดมึงก็ด่าจตุรงค์ไงเอากระโถนกูไปตีปากมัน
โอ้โห
แนะนำในทางที่ผิดกูเห็นอยู่นะคลิปมันเอาไปเลียนแบบกูขายน้ำพริกเนี่ย
โอ้ อ้าว ลงเลยเหรอ
เออลงลงนานแล้วกูเห็นด้วยคนดูเยอะด้วยแย่งยอดวิวกูนะเนี่ย
เออ อ้าวลง
เออ
อ้าลงโดนแล้ว
นี่มึงก็ไปสรรหาอวัยวะเพศหมูมาให้มันแดกหน่อยกูจะรอดูว่าปากมันจะจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงมึงโดนตีปากนะกูบอกก่อนความเชื่อผิดความเห็นผิดนี่
อ่า อ่า อ่า
เออ
อาจารย์แล้วดาราบางคนเนี่ยมีลูกมีเมียแล้วเหมือนป๋องกพลเนี่ยมีลูกมีเมียแล้วมีลูกมีเมียแล้วแต่ยังบ้ากามอยู่ยังจีบผู้หญิงอยู่งี้คือผิดไหม
เออ มันเป็นสันดานไง สันดานก็ต้องแก้ที่สันดานแก้ที่การกระทำของตัวเอง
อ่า
อย่าประพฤตินอกใจสามีภรรยาของตน
อืม
รู้จักพอใจในสามีภรรยาของตนมันพอใจสามีมันพอจะพอใจภรรยาตัวเองไหม
อืมไม่ไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบอ่า
อ่าเพราะนั้นมันก็ต้องไปถามมันให้สอนมันด้วยเนี่ยวันนี้มาฟังธรรมจากกูแล้วเนี่ยเอาไปกลับไปสอนมัน
เออ
สอนมันเลยว่าทำยังไงเป็นยังไงการใช้ชีวิตคู่เป็นยังไงต้องรักพอใจในสามีภรรยาของตนเพียงฝ่ายเดียวอย่าไปนอกใจคนอื่น
อ่า
อย่าไปนอกใจภรรยาตนเองเอาไปสอน
อืม เออ
เออ
โดนด่าทั้งวงการอาจารย์แล้วนี่นักข่าวมาบอกว่าโอ้โหซิกแพคอาจารย์แบบเห็นแล้วเสียวเห็นแล้วเสียวอาจารย์มากเลยฮะ
ใจมันล่านอะนะ
เออ
ตัวสั่นละลิกละลีอะนะวันๆไม่ทำหาอะไรจ้องหาผัว
เออ
ถึงขั้นจะเอากูไปทำผัวแล้วเกินไปหรือเปล่ากูนุ่งขาวห่มขาวอยากจะแบกกูไปทำผัวอีก
อ่า
คันไม่รู้ที่รู้ทางคันไม่รู้เวลาเวลากระโถนตีปากก็ให้พูดจาไม่สำรวมวาจาเลย
แล้วอาจารย์รู้สึกไงทุกวันนี้ลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์มาเจอปุ๊บอาจารย์ขอโอบหน่อยอาจารย์ขอโอบหน่อยผู้หญิงเนี่ย
อ่าก็นั่นนะพวกเดียวกันกระโถนอีกหน่อยกูต้องเอากระโถนตีไว้ในมือถึงเวลาใครใกล้กูกูเอากระโถนกันออกก่อนอันดับแรก
เออ อ่า
เออให้สำรวมหน่อยไม่ต้องชิดเกินไม่ต้องใกล้เยอะเกินไปใกล้ได้แต่อย่าจับอย่าจับตัวเยอะแยะ
อืม
เออ
อ่ามานะครับอ่ามีคำถามอะไรนะครับเม้นมานะครับโอ้อาจารย์คนดูสี่หมื่นสี่แล้ว
แฟนติดเกมติดทำยังไงดีครับ
อาจารย์ครับเออผมถามแทนผู้ชายหน่อยได้ไหมคือบางทีผมอ่ะหรือผู้ชายเนี่ยมีแฟนเราก็ไม่ได้ไปเจ้าชู้ไม่ได้อะไรนะแต่พอเราติดเกมอ่ะไอ้แฟนเราก็มันก็ไม่พอใจเราอีก
อืม
เราผิดไหมครับอาจารย์
มันก็ไม่ได้ผิดแต่มึงไม่รู้จักแบ่งเวลา
อืม
คือมึงเล่นทั้งวันทั้งคืนหามรุ่งหามค่ำไม่สนใจหาเหวอะไรกิจการงานไม่ทำมันก็สมควรให้เมียมึงด่าแหละก็สมควรแล้วก็ทำถูกแล้วมึงก็แบ่งเวลาให้มันดีแบ่งเวลาให้มันเป็น
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าวันไม่ทำหาอะไรกดแต่เกมมันให้มึงไปทำตรงนู้นมึงก็บอกติดเกมมาให้มันไปทำตรงนี้มึงก็บอกติดเกม
อืม
ก็สมควรโดนด่า
อ่า
กูแนะนำให้ด่ามันเยอะๆนะเออใครที่ติดเกมเนี่ยผัวมึงติดเกมเมียมึงติดเกมเนี่ยถ้าบอกไม่รู้จักแบ่งแบ่งแบ่งแยกระยะเวลาเนี่ยมึงด่ามาเลยกูบอกให้กูให้ด่า
อืม ขี้เกียจเรียนแล้วครับอาจารย์เป็นกรรมไหมเหมือนผมไม่รู้ว่าเรียนไปได้อะไรนะเป็นกรรมไหม
ลาออกสิ
อ้าว
ใครขี้เกียจเรียนก็ลาออกเลิกเรียนกูสงสารพ่อแม่มึงที่ต้องจ่ายเงินค่าเรียนให้มึง
อ่า
ลาออกมาทำงานมึงทำได้มาเอาตัวให้รอดนะอย่าไปนอนขอเงินขอทองเขานะ
เออ
เออก็แค่นี้เองแต่ถ้ามึงมีงานทำแล้วมึงเอาตัวรอดได้มึงจะไม่เรียนก็แล้วแต่มึง
อืม
อันนี้ไม่ได้ผิดอะไรไม่เรียนเหรอ
ผมไอผมจบแค่ม หกนะครับอาจารย์
อ๋อจบม หกแต่ทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เป็นเรื่องที่ดีแต่บางคนมันทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองไม่ได้แต่มันขี้เกียจเรียนอันนี้มันสมควรเอากระโถนตีปาก
อ่า ครับ อาจารย์ครับผมถามหน่อยสมมติถ้าเป็นตำรวจเนี้ยเวลาราชการเนี้ยไม่อยู่ปุ๊บแต่มาหาอาจารย์เนี่ยผิดไหม
อันนี้มึงหาเรื่องให้กูแล้วเนี่ย มึงหาเรื่องให้กูโดนรวบแล้ว พอดีตำรวจเขามาสามคน
ตำรวจก็มา
เขามาสามคนจะหาเรื่องให้กูโดนรวบ
แซวแซว แซวแซว
ทุกวันนี้เวลามาวับวับแวมแวมในกูนี่ใจกูเนี่ยหวั่นไหวตลอดเวลานะกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะมาทำอะไรแต่เรา
เออ อาจารย์ครับอยากเลิกเล่นหวยทำยังไงดีทุกเดือนน่ะขอแต่เลขขอแต่เลขเนี่ยแต่ก็หวยโทษอาจารย์โดนหวยแดกทุกเดือนแต่ยังเล่นตลอดเนี่ยทำไงดีครับ
มึงก็เลิกเล่นสิเงินอยู่ที่ใครอ่ะเงินอยู่ที่มึงอ่ะแล้วมึงเอาใครเอาไปซื้ออ่ะก็มึงเอาไปซื้อใครบังคับมึงซื้อมา
อืม อ่า
ไม่มีใครบังคับมึงซื้อมึงไปซื้อเองด้วยความโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของชาวบ้าน
อืม
อยากรวยเร็วอยากรวยทางลัดแต่ไม่ขวนขวายในการทำมาหากินกิจการงานของตนก็สมควรแล้วที่มึงจะโดนหวยแดก
อืม
ก็เอาหวยนี่แหละต้มแทนมาม่าซะแดกเข้าไปเผื่อจะรวยวันหนึ่งข้างหน้าสติสัมปชัญญะกูดูซิว่าลอตเตอรี่ทำให้มึงรวยได้ยังไง
อืม
เลิกซื้อได้แล้วพอประมาณในการซื้อถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อไปแต่รู้จักประมาณในการใช้สอยเงินทอง
อ่า
อย่าไปโลภเพ่งเลยอย่าได้ทรัพย์มากเกินไปเกินเหตุเกินปัจจัย
อืม
มึงจำไว้ถ้ามึงจะถูกวันหนึ่งมึงก็ต้องถูกเดี๋ยวมีคนลอตเตอรี่มายัดใส่มือมึงเองอ่ะแต่มึงขวนขวายให้ตายถ้ามึงไม่ถูกวันตายมึงก็ไม่ถูก
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเลย
อาจารย์เขาบอกหนูดวงตกอาจารย์ช่วยหน่อยทำไงดีคะ
ดวงตกมึงดวงดวงมันคือการกระทำไม่ใช่เหรอการกระทำทางกายความคำพูดทางวาจาความคิดทางใจไม่ใช่เหรอมึงไม่ต้องสนใจกับเรื่องดวงแดงดวงคือการกระทำมึงกระทำกรรมดีมึงจะได้รับผลดีมึงกระทำกรรมชั่วมึงจะได้รับผลชั่ว
อืม
เพราะวิธีการทำยังไงมีสติอยู่กับปัจจุบันทำงานไปตามเหตุตามปัจจัยทุกอย่างจบ
ด่าแม่ผัวบาปไหมครับ
ฮะ
ด่าแม่ผัวอาจารย์บาปไหมคะ
แล้วมึงไปด่าเขาทำไมอ่ะ
อ่า
เออมันเป็นแม่ผัวมึงไม่ใช่เหรอ
อืม
รอมึงเลิกกับผัวมึงก่อนมึงค่อยกลับไปด่ามันเก็บความอับอั้นตันใจไว้รอเลิกกับผัวค่อยกลับไปด่า
อ่า
แต่ทุกวันนี้มึงยังเป็นลูกสะใภ้เขาอยู่มึงไปด่าเขาเดี๋ยวผัวมึงอ่ะก็จะเกลียดมึงไปด้วยไง
อ่า
เออสมัครสมานสามัคคีปองดองอย่าเป็นเมียมหาโจรอย่าเป็นเมียมหาภัยที่จะจะจ้องแต่จะด่าแม่ผัวอย่างเดียวมีสติ
อืม
มึงด่าตัวเองเนี่ยบางทีมันเป็นที่สันดานมึงเนี่ยไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ่า
กูเข้าใจแหละบางทีเป็นที่สันดานแม่ผัวมึงด้วยมันพอกันทั้งคู่แนะนำง่ายๆมึงพาแม่ผัวมึงมาให้กูเดี๋ยวกูด่าแทนเอง เออจบ
อาจารย์สมมติผู้ชายมีแฟนไม่ได้นอกใจแต่แอบดูเว็บโป๊ผิดไหมครับ
ฮะ
ผู้ชายมีแฟนนะครับไม่ได้นอกใจแต่แอบแฟนดูเว็บโป๊ผิดไหมครับ
มันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่มันก็มีอกุศลในใจไงคือมันเป็นมโนภาพไงมโนกรรมมันเกิดขึ้นในใจพระเจ้าบอกว่าให้เราพอใจในสามีภรรยาของตน ถ้ามึงจะเสพกามก็เสพกับสามีภรรยาของตัวเอง
อืม
ไม่ต้องไปดูหนังปงหนังโป๊อะไรมากมายแต่ถ้าจะดูผิดไหมมันก็ไม่ได้ประพฤตินอกกายเออมันไม่ได้ประพฤติทางกายทางวาจาแต่มันอาจจะมีอกุศลในใจติดเนื่องในสันดานมาแค่นั้นเอง
ครับ อาจารย์แล้วถ้าเกิดเราด่าในใจเราผิดไหมด่าในใจด่าในใจเราผิด
ผิดดีก็เป็นมโนกรรมไงมึงคิดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะออกมาจริงไง
อืม
เหมือนมึงคิดจะนอกใจอยากจะมีเมียขึ้นมาอย่างเงี้ยอยากจะนอกใจเมียเดี๋ยวสักพักมึงจะนอกใจจริงเพราะมึงคิดเยอะไง
อ่า
เออมึงกำลังชอบคนเนี้ยแต่มีเมียอยู่แล้วเดี๋ยวสักพักมึงคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยเดี๋ยวมึงจะไปจีบมันจริงไง
อืม
แล้วถ้าอีน่ามาเล่นด้วยกับมึงมึงคิดว่ามึงรอดไหม
ไม่น่าจะรอด
ไม่น่ารอดมาแก้ผ้าต่อหน้ามึงว่ารอดไหม
โอ้โห
เอ อนั่นแหละมโนกรรมไงกูจะบอกให้
อ่า
ยังไม่ทันคิดหรอกกูว่าฟาดเรียบไม่เหลือแล้วอะนะ
นี่ นี่นี่เออ
<laughs> กูว่าตะลุยเรียบร้อยวันนี้รายการอะไรนะ
เออ เออซุปตาพาตะลุยครับอาจารย์
เออซุปตาพาตะลุยกูว่าจะตะลุยอย่างอื่นแล้วไม่ได้ตะลุยซุปตาแล้วกูว่า
นี่นี่นี่เป็นไงล่ะอาจารย์อยากบรรลุธรรมทำได้ไหมแบบคนทั่วไปอ่ะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้อะปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเดี๋ยวก็บรรลุธรรมได้สร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริง
อ่ามา
เดี๋ยวอีคนที่บอกว่าค้างเนี่ยกูจะกระโถนเคลี้ยงให้นะปั่นเก่งเหลือเกินมันค้างหาอะไรชาวบ้านก็แหกตาดูอยู่เนี่ย เออ
อ่าเยอะมากคำถาม
อาจารย์มีซิกแพคไหมคะ
อาจารย์ครับ เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์มีซิกแพคไหมครับ
มีมันก็ยังมีของมันอยู่นั่นแหละมันไม่ได้ไปไหนอะกูกินมื้อเดียวกูจะเอาไขมันที่ไหนมานักหนาล่ะ
วันนี้ถ้าเกิดคนดูถึงแสนคนเนี่ยอาจารย์โชว์ซิกแพคได้ไหม เอฟ ซีถาม
โอ้ ทั้งนั้นไม่ต้องถึงอะนะมึงเอาออกกันไปกันบ้านกูรำคาญเยอะเกินกูถามคำถามไม่ทัน มันนั่งกันอยู่ได้ไม่รู้มาทำหาอะไรกันสี่ห้าหมื่นคน
เออ
ฝันว่าฟันหักเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรแล้วถ้ามึงฝันว่าเป็นอุลตร้าแมนมาหามึงจะเป็นอะไรอะ
อ่า
ไอรอนแมนมาฝันหามึงมึงจะหมายความว่าอะไรคือมันต้องไปเปิดหาปริมาความฝันไหมไอรอนแมนมาหามึงอย่างเงี้ยธานอสมาเข้าฝันมึงอย่างเงี้ย ฝันมาแค่ฝันมันปรุงแต่งมันเพ้อเจ้อไร้สาระมึงไม่ต้องไปสนใจความฝันมีสติอยู่กับปัจจุบันแค่นั้น
เอาอาจารย์แล้วมันไม่มีอยู่จริงเหรอที่จะบอกว่าจะเกิดฟันหน้าหักอ่ะญาติญาติเราจะเสียชีวิตที่เขาสมัยก่อนอ่ะญาติจะเสียชีวิตอ่ะฟันหน้าหักอ่ะอาจารย์
แล้วมึงเคยหักไหมล่ะ
เคย
แล้วมีคนเสียชีวิตไหม
ก็ยังอยู่ครบนะ
เออก็นั่นไงแล้วมันจริงไหมล่ะมึงถามกูทั้งที่มึงรู้อยู่แก่ใจ
ก็ถามเผื่อคนดูไง
ไม่ต้องถามเผื่อมาหรอกมันเป็นเรื่องปกติไม่มีแล้วล่ะฟันหงฟันหัก
เออ อ่า
เออกูเห็นหักกันมาตั้ง
ค้างเหรอ
หมอค้างเหรอ
ไม่ค้าง
สั่งเสื้อทางไหนครับอาจารย์
เออ
เอฟ ซี อยากอุดหนุนครับอาจารย์ครับสั่งเสื้อครับ
สั่งเสื้อวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงจะขายเสื้อรอในตะกร้าวันที่สิบเอ็ดค้างไหม
อืม
ค้างปะไม่ค้างโอเคเออจะก็ดูอยู่มาไม่ค้างเนี่ย
ไม่ค้างปกติ ปกติปกติอาจารย์
มึงปั่นกันมากนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกระโถนกูเดี๋ยวก่อนอีพวกนี้เนี่ย
อยากกินหนึ่งมื้อเหมือนอาจารย์ทำไงดีคะ
มึงก็แค่แดกกันนั่นเองแดกมื้อเดียวไงง่ายๆก็แค่หยุดแดกไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาเปิดตู้เย็นเปิดอะไรนู่นนี่นั่นแล้วมึงก็ไปทำแดกก็ไม่เลิกแดกก็มันจะเป็นอะไรล่ะ
อืม
เลิกแดกสิง่ายๆนิดเดียวเอง
อืมกระเป๋าแล้วครับอาจารย์จะขายเมื่อไหร่กระเป๋ากระเป๋า
เหมือนกระเป๋ายางรอก่อนสะดุดเหรอ
มีคนบอกว่า
บางคนบอกสะดุดบางคนบอกค้าง
ไม่ไม่ไม่สะดุดอ่ะ
ไม่สะดุดนะ
อยู่ที่เน็ตมั้ง
แล้วแต่คนอ่ะ
ค้างแป๊บๆก็หายครับอาจารย์
นอนหน้าประตูเป็นทางผีผ่านไหมคะ
อาจารย์แล้วนอนนอนหน้าประตูเป็นทางผีผ่านไหมครับ
นอนหน้าประตู ทางผีผ่าน
อืม
ไม่ผ่านนะเพราะคนผ่านประตูบ้านมึงคือใครอ่ะ
อ่า
ใคร ใครผ่านเออก็มึงอ่ะแสดงว่ามึงผ่านก็แสดงมึงเป็นผีแล้วสิ
เราเองนะ อ่า อาจารย์ครับทักทายหน่อยครับเซียนพระมาครับอันโอกิครับอันโอกิครับเซียนพระครับอาจารย์
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ดังเลยครับเซียนพระครับอันโอกิครับอาจารย์
อานโอกิเออ
อันโอกิมาครับทักทายหน่อยครับอาจารย์
สวัสดี
อันโอกิ อันโอกิดังมากอาจารย์ทักทายหน่อย
เออ ใครวะ
อันโอกิเขาขายพระอาจารย์เซียนพระ
ไม่รู้จัก อ่า
ดังเลยอันโอกิ
เออ ดีอนุโมทนาด้วย ขายอย่างมีสติสัมปชัญญะนะ
อ่าอ่า
เออขายให้มีสติสัมปชัญญะ
อันโอกิมา
เออ
อยากรู้เวลาอาจารย์อาจารย์จะเลือกอ่านยังไง
ก็ดูเนี่ยอย่างคำถามตอนนี้มันไล่อย่างนี้อาจารย์ฟังจากเขาไงแต่โดยปกติอาจารย์ก็จะหยุดหยุดอย่างเงี้ยหยุดหยุดค้างอย่างเงี้ยเนี่ยหยุดค้างไว้อย่างเงี้ย
อ่ะลองให้อาจารย์ ลองอาจารย์ลองเลือกอ่านเอง
โอเค
อ่ะอย่างอาจารย์เลือกอ่าน
ผมว่ารบกวนอาจารย์แค่นี้ผมได้คลิปไปแล้วหนึ่งคลิปผมพูดว่า
โอ้ห้าหมื่นแล้ว
ฝันเห็นแฟนเก่าหมายถึงอะไรครับแต่หมายถึงว่ามึงคิดถึงเขาไงมึงยังเลิกมโนเพราะพูดถึงเขาไม่ได้ก็แค่นั้นเอง
โอ้หรอ
เออฝันเห็นแฟนเก่ามันจะเป็นหาอะไรวะถ้ามึงฝันเห็นหมาล่ะจะเป็นยังไงคือแสดงว่าหมาเป็นผัวเก่ามึงใช่ไหม
อ่า อ่า
เออมึงฝันอะไรของมึงฝันมันแค่ฝันก็กูบอกอยู่ว่าฝันเป็นก็แค่ฝันมึงก็ยังจะถามเรื่องความฝันมาอยู่ได้อะนะ
อาจารย์แล้วถ้าเกิดบางทีเขาฝันว่าเรานอกใจอย่างเงี้ยมันจะมีเซนส์ไหมว่าเราจะนอกใจจริงอะ
ฮะ
สมมติเราฝันว่าแฟนนอกใจอะมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นจริงไหม
อาจจะเป็นไปได้
เฮ้ย
คือมันเป็นความแบบมึงกังวลไงกังวลมากเกินไปแต่บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นไปได้คือจังหวะโบ๊ะบะ จังหวะโบ๊ะบะคือมึงฝันว่าแฟนนอกใจมึงดันนอกใจจริง
อ่า
คือจังหวะมันนอกใจอยู่แล้วไงแต่มึงไปฝัน
อืม
กับอีกอันนึงมันไม่ได้นอกใจมึงเลยแต่มึงดันฝันอันนี้มึงมโนเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นจังหวะมึงมันนอกใจมันนอกใจมึงพอดีไง
อ่าอาจารย์มีใครมาไม่รู้เต็มบ้านเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันใครมาสารพัดจะมากันนะ แล้วเดี๋ยวกูก็อยู่กูเดี๋ยวกูก็ไปแล้วเนี่ย
เห็นมา แต่ตำรวจไปทำอะไรอยากรู้ตำรวจไปทำอะไร
เขามาเยี่ยมเขามาประจำแหละผู้กำกับสารวัตรเขาก็มา
อ๋ออ๋อพี่ผู้กำกับสวัสดีครับพี่ครับ
อันนี้เรื่องนี้ลูกน้องเขา
อ๋ออ๋อสวัสดีครับพี่
ลูกน้องเขาลูกน้องเขา
สวัสดีครับพี่ครับ
กูนี่มีเพื่อนเป็นตำรวจเยอะนะทุกวันเนี่ยมาหากูกูยังไม่รู้เลยวันหนึ่งกูจะโดนรวบวันไหน
อ่า อ๋อมาดูแลท่านอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากเลยสาธุสาธุ
โอ้โหอาจารย์สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยอาจารย์
เออสุดยอดไหม
วันนี้ทำลายสถิติไหม
ฮะ
อาจารย์เยอะสุดเท่าไหร่แล้วครับ
ฮะ
คนไลฟ์เยอะสุดเท่าไหร่แล้วครับ
สี่หมื่นห้า
โอ้ยทำลายสถิติแล้วนะพี่
เออวันนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่า
อ่าสี่หมื่นห้านี่คือแบบอาจารย์ไปไลฟ์นอกสถานที่แล้วก็กระตุกอย่างเมื่อวานเนี่ยสี่หมื่นห้าวันนี้เป็นวันแรกเลยนะจากออกรายการมาเดี๋ยวเพิ่งมานั่งเนี่ยเพิ่งนั่งไลฟ์สด
ครับ อาจารย์คนดูห้าหมื่นแล้วเป็นสถิติมีอะไรอยากจะ thank you ผมไหมครับอาจารย์
สรุปมึงต้องขอบคุณกูหรือกูต้องขอบคุณมึงเนี่ย ว่ามันแสดงว่ามันค้างจริงนะเนี่ย แสดงว่ามันกระตุกภาพกระตุกเออทำไมมันกระตุกวะ
ได้อาจารย์เดี๋ยวผมมา
อ๋อเครื่องร้อน
อ๋อเครื่องร้อน
มันไม่มีพัดลมเป่าปกติมันจะมีพัดลมเป่าเอ้ยไออุปกรณ์ตัวนั้นที่เขาให้เมื่อวานนี้อยู่ในห้องอาจารย์อ่ะ ใช่ไหมเครื่องร้อน
อาจารย์ เอฟ ซี ถามว่าอาจารย์ฟัง The Ghost ไหมครับ
ไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟังนะอาจารย์
เครื่องร้อนเครื่องร้อน
นิดเดียว
ไม่ใช่ว่าฝันถึงอาจารย์แปลว่าอะไร
อาจารย์ครับมี
นะ
เอฟ ซี บอกว่าช่วงนี้ฝันถึงอาจารย์ตลอดหมายความว่าไงคะ
มึงล่านไง แค่นั้นเลยถ้ามึงไม่ล่านมึงใจมึงไม่ล่านไม่คิดถึงกูหรอกไม่ฝันถึงกูหรอกเพราะใจมึงล่าน
อ่า
อยู่ในกระเป๋าอาจารย์ในห้อง
อาจารย์แล้วถ้าเกิด เอฟ ซี ห้าหมื่นคนเนี่ยอยากจะมาหาอาจารย์ที่บ้านเนี่ยเขามากันได้ไหมอาจารย์
ไม่ต้องมาอย่าสารแหน่ปล่อยให้กูพักผ่อนบ้างเถอะวันวันหนึ่งกูแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้ว
อ่า
พวกมึงมาหากันประจำเวลาใครมามาได้แต่ให้ทักมาก่อนนัดเวลากับแอดมินเขา
ครับ
ถ้าเข้ามาเลยบางทีอาจจะไม่เจออาจารย์อาจจะออกไปถ่ายรายการช่วงนี้ออกบ้านบ่อยบ้านเนี่ยเดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดเสร็จก็จะต้องไปคนดังนั่งเคลียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต่อ
อืม
บ่ายโมงอาจารย์ต้องออกจากบ้านแล้วอย่างเงี้ยเวลามามันอาจจะไม่ได้เจอไงประเด็น
อืม ครับ
เออก็ติดตามทางไลฟ์สดอาจารย์คอยจะบอกรายการอะไรก็คอยดูตารางเอา
อ่า
เออ
แต่อาจารย์น่ารักมากเวลาใครมาก็อาจารย์ก็จะเลี้ยงข้าวถูกไหมอาจารย์
เออ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าววันที่ปฏิบัตินะ
เออ
ถ้ามึงมาอย่างนี้กูไม่มีให้เลี้ยงอะนะไม่มี
แล้วแล้วอาจารย์
กูหาข้าวไม่ทัน
แล้วอาจารย์ลูกศิษย์มาสามร้อยคนอาจารย์เลี้ยงข้าวสามร้อยคนไหม
เลี้ยงหมดเลยก็มาเดือนละหกร้อยคนไงหกร้อยคนก็เลี้ยงทั้งหมดอย่างรอบที่แล้วหม่อมถนัดแดกก็เอาไก่มาให้ยี่สิบตัว
โอ้ ครับ
ไม่ใช่มาเชื่อที่นี่นะเขาทำต้มน้ำปลามาให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า ไก่ต้มซีอิ๊วเขา
เออไก่ต้มซีอิ๊วเขานั่นแหละ
แล้วจริงไหมเขาบอกว่าอาจารย์ล้างจานให้ลูกศิษย์ด้วย
มันได้ล้าง โอ้ยกูเลี้ยงข้าวฟรีให้กูล้างจานให้ก็เกินไปละมั้ง
อ่าโอเค
เออ
ได้อาจารย์ผมแค่ฝากรายการซุปตาพาตะลุยเฉยๆ
เออก็ติดตามซุปตาพาตะลุยเขาด้วยเพราะกูออกกับเขา
อ่า
เออถ้าเวลากูไม่ได้ออกเขาก็ไม่ต้องดู
ดูดูสิอาจารย์ดูดูแล้วอาจารย์
ดูดูติดตามเขาด้วยติดตามเขาด้วย
สัญญาว่ามาออกแอปแดงให้ผมอีกครั้งนะ
เออได้ได้ได้นัดเวลามานัดเวลามา
อ่าน่ารักมากอาจารย์ นะแล้วอาจารย์
ก็ฝากรายการอีกทีหนึ่งซุปตาพาตะลุยใช่ไหม
ซุปตาพาตะลุย
ช่องไหนอ่ะดูยังไง
ช่องอมรินทร์ทีวีครับอาจารย์
อ่าซุปตาพาตะลุยอมรินทร์ทีวีออกตอนไหน
วันเสาร์ห้าโมงเย็น
วันเสาร์
สิบสิบเก้าตุลาคมครับอาจารย์
อ๋อตอนนี้จะออกสิบเก้าตุลาช่องอมรินทร์ทีวี
ครับ ครับอาจารย์
ห้าโมงเย็น
อ่า
เออ
ได้งั้นอาจารย์ไลฟ์สดไปเลยเดี๋ยวผมปิดรายการนะอาจารย์นะ
อ่า ได้
อาจารย์นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนา
แล้วแล้วถ้าเกิดมีคนมาถามอาจารย์ว่าไลฟ์ TikTok เยอะสุดคนดูกี่คนไลฟ์กับใครอาจารย์จะบอกว่าไง
ก็บอกกับนิกกี้อ่า
เอ อได้อาจารย์
นิกกี้นิกกี้ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสอง
อ่าโอเค
แต่ถ้ามีคนมาไลฟ์สดกับกูเกินกว่านี้กูก็ไม่พูดถึงมึงนะ
อ่าโอเคแต่ตอนนี้ผมเยอะเยอะสุดนะ
เยอะสุดเยอะสุดโอเคโอเคเยอะกว่าคิวเทอีกนะเนี่ย
อ่าโอเค คิวเทมาเท่าไหร่อาจารย์
คิวเทตอนนั้นประมาณสองหมื่นห้า
แต่ตอนนั้นตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ออกโหนโหนกระแส
ยังไม่ออกของกระแส
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ
นี่มึงขิงคิวเทได้นะเนี่ยเออ
ขิงขิงเลยขิงเลย
ขิงได้ละขิงได้ละ
ได้นะครับอาจารย์ขอบคุณนะครับอาจารย์
เออสาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนา
นะอาจารย์นะได้ครับอาจารย์ตามสบายเต็มที่ครับอาจารย์
จ้าเดี๋ยวจะก็ปิดไลฟ์แล้วเพราะเดี๋ยวจะไปเหมือนกัน
เอาเหรอ
เออเปิดตูดแนบแล้วเขามารอกันแล้ว
อ๋อมีคนมารอแต่จะปิดไลฟ์ไม่เกี่ยวกับผมนะต้องบอกเอฟ
เออ เอออ่ะเออจ้าจ้าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ออกเอง
ซีอาจารย์ก่อนนะ นะครับ อ่ะอาจารย์พูด
ได้เวลา
ไปเลยอาจารย์ผม ปิดรายการครับ
โอเค
อ่าได้
ให้อาจารย์ปิดเหรออ๋อเราปิดแล้วโอเค
ไม่ไม่ผมผมปิดของผมเองอาจารย์
ฮะ
คุยเลย
แจ้งกฐินไหมแจ้งกฐิน
เดี๋ยวค่อยแจ้ง
ครับผม
เออเดี๋ยวค่อยแจ้ง เดี๋ยวเราไปนู่นเผื่อตอนเย็นอาจจะกลับมาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
อ๋อได้ครับได้
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ตอนเย็นกลับมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง มันกระตุกเครื่องมันค้างไอไอตัวเย็นนี่มันทำยังไงอะมันทำงานยังไงมันเสียบปลั๊กได้ไหม
ไม่ได้อาจารย์มันเป็นอย่างนี้ไงเนี่ยแล้วเราจะไปแลดไปนี่ได้ไงเพราะตัวหลังมัน
อ๋อมันเป็น Pro Max ด้วยเนาะ
เนี่ยเนี่ย มันเสียบอย่างนี้ไง
เออพัดลมมันไปไหนอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์ดูคนให้ของขวัญอาจารย์นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs> มันก็ยังมานะเข้าไปดูอีกนะ
คนดังนะเนี่ยมาให้คนคนนี้ไม่ให้อาจารย์ของขวัญอาจารย์คนดังนะ
คนดังอะไร
ขุยอันนะขุยอันเขาดังนะเนี่ย
เออ
คนดังนะเนี่ย
แล้วมันแล้วมันติดไอ้นี่ไง ไม่จะทำไงไม่ได้เลย
อ่า ก็ต้องดึงให้สูงขึ้น
นอกจาก ลองเทส
ได้
ต้องเสียบปลั๊กด้วย
ได้ครับ หัวอาจารย์ทิ้งคนดูห้าหมื่นคนเลย
ตอนที่กี้ทำยอดสูงสุดนะ
เครื่องร้อนจีเลยเนี่ยร้อนมาก
ครับ
เสียบเสียบจากอันนี้ดีกว่าจากปลั๊กอันนี้
อะไรไม่ อะไรไม่เคย
ขอบคุณครับพี่ ครับ
ทำงานไหมไฟขึ้น
โอ้โหไลฟ์แป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้คนดูห้าหมื่นคนนะครับแล้วก็
ขึ้นแล้วเนี่ย เครื่องร้อนจีเลยไม่น่าละกระตุกมันกระตุกง่ายไม่มีพัดลมไม่ได้เลยเนี่ยพัดลมมันหายทำไม่เห็น
นะครับแน่นอนห้า
เฮ้ยมันหนีบไม่อยู่อ่ะ
นะครับห้าหมื่นสองพันกว่าคนนะครับวันนี้อาจารย์สุดยอดเลยห้าหมื่นคนอาจารย์ก็ทิ้งนะ
อ่ะไปก่อนลาก่อนดีกว่า อาจารย์ขอตัวเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปอ้าวล็อกไปแล้ว
โอ้อาจารย์ลาแล้วห้าหมื่นคนอาจารย์ปิดเลยคือเราถ้าห้าหมื่นกว่าเราไม่เลิกนะเราอยู่ยาว เราอยู่ยาวข้างเทวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการซุปตาพาตะลุยนะครับขอบคุณอาจารย์เบียร์
กระตุกมากครับ อ่ะไปแล้วขอตัวทุกท่านทุกคนเนาะ
ที่ให้มาออกนะครับ
อนุโมทนา
รายการให้เรานะครับเจอกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นทางช่อง
ปิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เขาพูดได้จบก่อน
อมรินทร์ทีวีนะครับผมสามสี่นะครับวันนี้นิกกี้กับอาจารย์เบียร์คนทำงานกันนะครับสวัสดีครับ ได้พี่สบาย
พัดลมเอาพัดลมมาหน่อยได้ไหมพัดลมสีชมพูอยู่ไหนอ่ะ เป่าพัดลม เอาพัดลมมาเป่าหน่อยไม่งั้นมันแบบนี้มันไม่ได้ เพราะเดี๋ยวรายการเขาสัมภาษณ์อีก
เดี๋ยวให้เขาอาจจะให้เอาไฟออกก่อน
เออเอาไฟออกเอาพัดลมมาเปิดหน่อย
เดี๋ยวผมขอไฟออก
เดี๋ยวหาซื้อหาซื้ออันใหญ่กว่านี้หน่อยดีกว่า
พิธีกรของรายการพี่นิกกี้จ๋า ทักทายหน่อยแฟนเอป๊อป
ได้พี่ได้พี่อาจารย์บอกว่าอมรินทร์ทีวีมาสามวันติดแล้ว
ของเรา เออจริงเหรอ
ได้อาจารย์บอกอมรินทร์อีกแล้วเหรอสามวันติดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์หน่อยเดี๋ยวถามความรู้สึกวันนี้อาจารย์แบบ
ได้
อาจารย์ไม่ต้องใช้หรอกครับใช้นี่
ให้ความรู้เยอะแยะมาก
พี่ลุยเลยเต็มที่เลย
เออ
ไม่ไปด้วยกัน
อย่าไปกลัวอย่าไปเกรง
ไปด้วยกัน
ไม่ต้องพี่เข้าไปเลย
เมื่อกี้คือใส่สุดมากอาจารย์
มากสุดก็แค่กระโดด
ไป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 
เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อาจารย์สวัสดีคร
เดัจ้า
บ อ่ะถามความรู้สึกอาจารย์หน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะแบบ
อืม
ร่วมงานกับพี่นิกกี้
ดี
ดีเลย
ดีดีดีมันน่ารักดีเออน่ารักดี
เออ ไม่แตกแตกต่างจากในทีวีไหม
ก็เหมือนกันนะมันก็ก็สันดานแบบเนี้ยก็เห็นในทีวีก็เป็นแบบนี้ตัวจริงก็เป็นแบบนี้ดีดี
วันนี้เห็นแบบว่า อ่า บรรยายธรรมใช้คำว่าบรรยายธรรมนะอาจารย์เนาะเยอะมากเลย เป็นไงบ้าง
ก็ดีก็มีโอกาสทำให้คนได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้ามากขึ้น
ฮะ
ทำให้คนตื่นรู้ตื่นธรรมเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์
เอออยากให้อาจารย์ฝากรายการซุปตาพาตะลุยหน่อยฮะอาจารย์
ก็ดีก็ฝากรายการซุปตาพาตะลุยด้วยก็เป็นรายการที่ดีแนะนำบอกกล่าวคนนู้นคนนี้ไปทำไลฟ์สไตล์หรือชีวิตของเขาแต่ละคนว่าเป็นยังไงก็ดี
เออ
ก็จะมีโอกาสได้ออกก็เป็นเกียรติแก่อาจารย์ด้วย
อืม
ทำให้คนได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้ามากขึ้นให้เข้าใจหลักคำสอนและก็หลักของการสอนธรรมะแบบอาจารย์
อ่า
ทำให้คนเข้าใจมากขึ้นก็ดี
ฮะโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอ่ะพี่นิกกี้จ๋า
ได้อาจารย์ขอบคุณนะครับอาจารย์
จะได้ชมวันไหนยังไงบ้าง
เจ้าเด่น
สิบเก้าตุลาคมครับพี่
ไม่ไม่เมื่อกี้ให้ให้เห็น
อ่า
เก้าตุลาคมนะ
กล้อง
งานขึ้นหน่อยงานขึ้นหน่อย
ครับ ห้าโมงเย็นทางช่องอมรินทร์ทีวี
อ่า เออ
ในสามมิติ
โอเค
ได้ครับพี่
เดี๋ยวรอยตามากครับมากครับ
ได้
<coughs> ค้างไปแล้ว
เดี๋ยวรอย
โอ้มารอตั้งนานแป๊บเดียวเองนะ
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวขอ
ไม่เหรอ
มาถอด
อาจารย์ไม่ได้นะครับ
อาการเขาเนี่ย นะครับ มันร้อนมันกระตุกนะครับมันร้อน
มันร้อน
เครื่องมันร้อนจีเลยปกติมันต้องมีพัดลม
เลย
แล้วเมื่อกี้มันไอ้นี่ด้วย
พอเวลาเครื่องกระตุกคนมันก็จะตก
เมื่อกี้มันไอ้นี่ด้วย
ตกกันอยู่
เยอะเกินแล้วรัวจนกระตุกเลย
ใช่มันกระตุกเพราะเครื่องมันร้อน เวลาเครื่องมันร้อนปกติจะต้องมีพัดลมเป่าเครื่องตลอดเวลา
อาจารย์สานี้จะเป็นเกี่ยวกับสัมภาษณ์
โอเค
สัมภาษณ์นี้ต้องปิดไหมหรือไม่ต้องปิด
ปิดปิดเลยดีกว่าเครื่องร้อนจีเลยพักดีกว่า
แค่นี้
ต้องหาต้องหาซื้อใหม่ว่ะไอ้เครื่อง
ได้อาจารย์ครับลาครับอาจารย์ขอบคุณนะครับอาจารย์
จ้าสวัสดีจ้าอนุโมทนานะขอบคุณมากๆเลยได้ยินดียินดีอนุโมทนาจะได้ทางปลอดภัยนะ
ไว้รบกวนใหม่นะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับได้ครับ ได้ได้
สวัสดีครับเจอกันอีเวนต์จ้า
จ้า
อืม
เหรอ โอ้นี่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 
ครับอาจารย์